นี
สวัสดี่ค่ะ
เดี๋ยว
พี่น้อง วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารปักใต้นะคะ ที่อยู่ในซอยเสรีไทย แต่ว่าตรงไหนก็ไม่รู้ตรงสี่แยกนี่แหละค่
เอา แกงส้มกับผัด
สี่แยกไฟแดง
ะน่ากินมากเลยข้างในก็จะมีผักนะคะ
ขิงขิง
นี่
อืม
มี
น่ากินมาก
เมนูเยอะมากน่ากิน นี่ น่ากินมากเลยเป็นอาหารปักใต้ นี่แม่ค้าคนนี้คนสวย เป็นอ่าคนสวย
คนสวยอุ้ยอาหารเยอะมากเลยอ่ะ
อาหารเยอะมากเลย ขอรีวิวหน่อยนะคะ
มีอะไรเนี่ย
แมนเออ
ไตปลาถุงเท่าไหร่จะซื้อไปกินที่บ้าน พี่หนูอันนั้นอะไรอ่ะมองนั้นนั้น
หมูอันนั้นหมูอะไรนะหมูกะปิอ่ะกะปิหมู
อ๋อกะปิหมู
อืม
เอาสั่ง
เอาที่ละเอา
สามจานบ่
เอาข้าวมาเลย
สามจาน
เอาราดอะไรดี เอาหอยหอยใหญ่กับอันนี้กับแกงไตปลา
อืม ได้กี่อย่างคะเนี่ย แล้วแต่เราสั่งเลยใช่ไหม
เออสองอย่างสามอย่าง
เด็กใหม่เด็กใหม่ขอขอวิวหน่อยนะวิวหน่อย
อ๋อไม่น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
อ๋อพี่หนูเอาไตปลาเหรอ
อุ้ย
อันนี้กับมี่อ่อยหอย
เนี่ยเนี่ย
ชูชีก็มี
ลาดหมูฮ้องกับ
พ่อ
กับไม่ไม่นอกใจ
อีกจานนึงเอา
ไตปลาเอาน้ำน้ำหน่อยเออ
เออไม่นอกใจ
อืมน้ำอันนี้ไตปลา
อ่ะเอาน้ำน้ำหน่อยค่ะ ตกซอกตกซอก
โอ้โหสุดยอด
ลง อ่ะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
เอาหอย
เจอกันได้ที่ไหนกู
เราเจอกันได้ไงเหรอ
เอาหอยกับอะไรดีอันนี้แกงอะไรคะ
เขตมา
เก่งมากวันนี้เป็น
ขอน้ำขอน้ำ
หรอ
ที่
ขอน้ำนี่หน่อยนะ
เจ้าหน้าที่เขาบังคับให้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
เอาอันนี้ก็ได้ หรอ
ที่ทำงาน
ขอขอขอน้ำน้ำหมึกหน่อยนะครับ
โอ้ยน่า
ลองไม่ได้สิครับ
อ๋อได้ได้ได้เอาเอาเลย ขอบคุณนะครับ
วันนี้เป็นโสด
น่ากินมากแม่ค้าน่ารัก
แกงหอยแปดสิบอันนี้แปดสิบเหมือนกันค่ะ
แม่ค้าน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะอันนี้อันนี้
ร้อยค่ะ แปดสอง
เราจ่าย อันนี้มีผักนะคะเธอผักตักได้เลยตามใจชอบ
ผัดพริกก็แอมนี่ มีของหวานก็มีนะคะ
อ๋อแตงกวาอ๋อนี่มีของหวานให้บริการ กินฟรี อันนี้
ติดปี้ยังไง
ยี่สิบบาท พี่หนูเอาผักกระแยงไหมคะ
เก็บอันนั้นจังหัดจานได้นะครับ
เอาค่ะ
อันนี้นะ
อืม
เดียวตัวเดียวเลย
เอาไปคนละจานเหรอ ผักอ่ะ
เออคนละจานไปเลยอยากกินอะไรก็แต่ว่าเป็นพริกอันเดียวพอนะ ถ้วยเดียวพอ
พริกอันเดียวพอของเอาจานเล็กดีกว่า เดี๋ยวพักไปสิอะไร
อืมมุ้ยผัก ผักอีหยังอ่ะ
ชิมชิมผักขะแยงก่อนนะ
เป็นแยงบ่
ผักขะแยงเนี่ยแบบบ้านเขา อันนี้อะไรอ่ะพี่หนูหยวกกล้วยอ่ะ
อันนี้แซ่บเด้
บอกมันเป็นอะไรอ่ะ
ที่เคยกินอยู่ เขาเอิ้นว่าอหยัง เขาเอิ้นว่า
หยวกหยวกกล้วยอ่อนเหรออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เหรอคะ ขอรีวิวนะคะเอ่อเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
เออ เขาเรียกว่าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยจะแม่นเนาะพี่มาจัน <laughs> อันนี้สายสายบัว
สายบัว
พี่หนูอันนี้ก็มีนะเนี่ยผักกับลาบนะเนี่ย
แมน
ถ้ามาแล้วก็ไม่ผิดหวังครับ
อืมมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ผักกับลาบเอาไปเอาไปไปกินก่อนอันนึง
อืม
เออใช่อันนี้ผักแพรว
บอก มากินแตงค่ะ
แล้วก็ โอ้ยทำทำมันก็เยอะ
อะไร
ทำจานแรกก็เยอะ
จานแรกก็เยอะ หรอขอบคุณไปว่าตักไหม
พอแล้วค่ะ
ปกติมันจะมีผักกระทงกระถินแล้วแต่เขาแบบ
อ๋อมีมีนี่ด้วยเนี่ยน้ำพริก
อืม แมน
ไป
เอามันก็เป็นจังสี่มันแตกสิ
จะ อร่อยไหมเนี่ย
จ้ะจ้ะ
อืมแซ่บบ่ มากัน
อืม
สามคนเนี่ยคุณหนู
อืม
สามีคุณหนู
อืม
อืม
เฝ้ากินแน่น่ะนะมัน
อืม
สิเบิดเวลาแล้วเนี่ยเฝ้ากินแน่ เฝ้ากินแน่เขาจะไปเบิดเราได้นี่
เออ ฟังออกไหมเขาพูดอะไรอ่ะ
ฟัง
อืม
อ๋อ
กินหมดแล้ว
อืม
อ๋อ พี่คนนี้
เขาพูดดีก็เป็นสีแต่ตัวเขา ถ้าเขาพูดดีก็ พูดดีก็เป็นสีของตัวเขาแล้ว
เป็นสีกับตัว
เดี๋ยว
ก็พูดรวม
เดี๋ยวลุงภูฟังออกปะ ฟังบอก
ฟังไงอ่ะ ไม่ออกนี่
ฟังบอก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
เมีย เมีย
ครั้งแรกเลยนะ
เมียชมฟังบอก
อืมครั้งแรกเลยเนาะ
เออ
เราได้น้องเขยคนอีสานนะมันพูดพูดพูดเราฟังไม่ออกเว้ย
เออ เออ
เสร็จแล้วหมั่นไส้อ๋อ
เออ
จะหาแฟนคนอีสานเท่าไหร่วะ เหลือไปเจอไปเจอผู้หญิงบอกอยู่ลาดกระบังเอ้าเด็กกรุงเทพเหรอแล้วมันพูดยังไงวะ
พี่คนนี้
ผู้ขี่กูนี่ฟังบอก
อืม ก็ฟังไม่ออกเลย
เราเราฟังบอกพี่น้องเอ้ย
จะหาแฟนคนอีสาน
ผู้ ผู้ขี่กูนี่ปัดว่าผู้ขี่กูนี่แปลว่าอย่างพี่น้อง
เออเพิ่นว่าจะบอกว่าภาษาจีนกับเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
อย่าแต่บอกภาษาจีนกับเพิ่นเพิ่นว่าไปบอกเขาก็บอกว่าขี้คุณนี่เพิ่นอย่าแต่บอกภาษาจีนกับเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้ยเมียคนอีสานก็เว้าได้ฮอดภาษาจีนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยตาย
กลับกลายว่า
อืม พูด
กลับกลายว่าเขาเป็นคนลาดกระบังเอาวะ
เออ อ๋อเป็นคนลาดกระบัง